การหาหอรมอที่มีเศษเหลือทำอย่างไรมาดูกัน
ครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของจำนวนที่มากที่สุดนะจำนวนมากที่สุดน่าจะเป็นอะไรครับ หอรมอซึ่งเอาไปหารใครครับ
หาร สองร้อยเจ็ดสิบแปด
และ สี่ร้อยหกสิบห้า แล้วเหลือเศษ สอง กับเศษ ห้า ถ้าหารแล้วมันได้เศษแล้วหาตัวที่มากที่สุดนะครับ ก่อนจะหาหอรมอก็คือใช้วิธีนะครับ หนึ่ง เอาเศษไปลบก่อน เอาเศษไปลบ โอเคไหมครับ สอง ค่อยหาหอรมอเศษไปลบเช่น
สองร้อยเจ็ดสิบแปด
มันเศษเท่าไหร่ครับ เศษสอง มันก็จะได้เป็นอะไรครับ สองร้อยเจ็ดสิบหก ตัวต่อมา สี่ร้อยหกสิบห้า เศษเท่าไหร่ เศษห้า ลบห้าไป มันจะได้ สี่ร้อยหกสิบ จากนั้นเอาสองตัวนี้มาหาหอรมอวิธีการนะครับ เราก็ใช้วิธี ยูคลิก ในการทำนะครับ ตั้ง ยูคลิก ใครมากสุดก็ สี่ร้อยหกสิบ นะฮะ อันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบหก อ่า สองร้อยเจ็ดสิบหก อ่า คูณหนึ่ง ได้ สองร้อยเจ็ดสิบหก อ่า จับลบกันนะฮะ สิบ ลบหก ก็จะเหลือ สี่ นะครับ อันนี้ ห้าลบเจ็ด ไม่ได้ก็ดึงมาอีกเป็น สิบห้า นะครับ อันนี้เหลือ สาม นะครับ สิบห้า ลบเจ็ด ก็ได้เป็น แปด อันนี้ สาม ลบสอง เหลือ หนึ่ง นะครับ อ่า จากนั้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ก็ไปคูณอะไรครับ คูณหนึ่ง ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ จับลบกัน อันนี้เหลือ สอง อันนี้ เจ็ด เจ็ด ก็ยืมมาเป็น สิบเจ็ด อันนี้เหลือ หนึ่ง นะ สิบเจ็ด ลบกับ แปด ก็จะเป็น เก้า นะครับ ได้ เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง คูณเท่าไหร่ดี คูณ อ่า น่าจะเป็น สอง ไหม สอง เก้า สอง สอง เป็น สี่ สอง เก้า สิบแปด อ้าว ลงตัวเป๊ะ นี่คือหอรมอนั่นเอง